เสียงธรรม ยามเช้า วันจันทร์ที่ 15 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2568 เช้านี้ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมไทยนเรศหาดใหญ่สงขลา เป็นช่วงเวลาของการกลับมา เติมองค์ความรู้คือปัญญาให้กับจิต อันเป็นธาตุชีวิต เป็นธาตุต้นกำเนิด เป็นธาตุก่อเกิดสรรพธรรม ธรรมทั้งหลายมีจิตตั้งต้น มีจิตเป็นประธาน มีจิตเป็นหัวหน้า มีจิตถึงก่อน สรรพสิ่งที่ก่อกำเนิดเกิดมา มีจิต ตั้งต้น คือมีจิตอยู่ก่อน และ ธรรมทั้งหลายที่ปรากฏมีขึ้นได้หมด เหตุปัจจัยก็สลายหายไป แต่จิตไม่เคย หายไป จิตเป็นธาตุอมตะ เป็นอมตะธาตุ เป็นธาตุที่ไม่เกิดไม่ดับ เป็นธาตุคงที่ ไม่ผันแปรเป็นอื่น เป็นธาตุที่ไม่อาจปรุงแต่ง เป็นอสังขตธาตุ เป็นธาตุที่ ว่างเปล่า ชื่อว่าสุญญตาธาตุ เป็นธาตุบริสุทธิ์หมดจด เป็นวิสุทธิธาตุ จิตเป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ ไม่ไปไม่มาไม่เกิดไม่ดับ เป็นธาตุตั้งต้น เป็นธาตุที่พ้นจากสมมุติทั้งหลาย พ้นจากภาษา พ้นจาก อาการ พ้นจาก สังขารทั้งหลาย พ้นจากนามธาตุรูปธาตุ จิต เป็นสิ่งที่พ้นจากทุกข์ พ้นจากทุกข์ เรียกว่า ขันธวิมุตติ หลุดพ้นจากขันธ์ เป็นธาตุที่อิสระ ไม่ถูกปิดกั้น ด้วยอำนาจใดๆ ชื่อว่านิโรธธาตุ เป็นธาตุที่พ้นจากสมมุติทั้งหลาย ชื่อว่าวิมุตติธาตุ เป็นธาตุสุดจบแห่งธรรม เป็นธาตุตั้งต้นชื่อว่าธรรมธาตุ เป็นธาตุสุดจบแห่งธรรม ชื่อว่า ที่สุดจบ ที่สุดแห่งธรรมที่สุดแห่งทุกข์ ที่จบแห่งธรรมที่จบแห่งทุกข์ชื่อว่า นิพพานธาตุ จิต ไม่รู้แจ้งจิตจิตไม่รู้ความจริงนี้จึงดิ้นรนค้นหาแสวงหาความจริง ด้วยการอาศัย นามธาตุรูปธาตุ ในการเรียนรู้ในการศึกษา ยิ่งเรียนรู้ยิ่งศึกษาก็ยิ่งไกลยิ่งไปออก จากความเป็นจริง โดยถ่องแท้ จึงไม่อาจพบกับความเป็นจริงเต็มหัวใจ ยิ่งเป็นไป กับวัฏทุกข์ มีการเกิดอยู่ร่ำไปเพราะอาศัยนามธาตุรูปธาตุที่มีความเกิดและความดับ เสมือนหนึ่งว่าจิตเกิดดับไปด้วยทั้งที่ จิตนั้นไม่เกิดไม่ดับเพราะความหลง ที่เป็นไปกับอาการทั้งหลาย ดังนั้นเราทั้งหลายจึง ทวนกระแสกลับมาตื่นรู้อยู่ภายใน โดย การชี้บอก การชี้ทางออกทางพ้นทางลัดตัดตรง ด้วยองค์ความรู้คือปัญญา แห่งพุทธะ ที่ทรงรู้แจ้ง ความเป็นจริง รู้รอบรู้ครอบรู้คลุมในธรรมทั้งหมดแล้วนำมา เปิดเผยความจริงนี้ให้กับเวไนยสัตว์ดวงจิตดวงวิญญาณที่สมควร จะหลุดพ้นจากวัฏฏะ โดยไม่ยากโดยไม่ลำบาก ด้วยความ ให้ไม่มีขอบเขตไม่มีประมาณ ด้วยการให้เพื่อยังสัพพะดวงจิตพ้นจากวัฏทุกข์ให้หมด เป็นการตั้งสัจจะ แห่งจิตพุทธะ ที่จะทำหน้าที่ ช่วยพระพุทธเจ้า ช่วยสัพพะดวงจิตดวงวิญญาณ ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดกันอีก เป็นการพ้นเป็นการจบการสิ้น จากการศึกษาจากการเรียนรู้จากการเรียนรู้ค้นหา จากการเวียนว่ายในวัฏทุกข์ให้จบให้สิ้น ด้วยการ เติมองค์ความรู้คือปัญญาให้กับจิต จิตเมื่อมีองค์ความรู้คือปัญญา ย่อมประจักษ์แจ้งความเป็นจริง โดยไม่ยากโดยไม่ลำบากจิตนั้นเป็นธาตุรู้ ชื่อว่าวิญญาณธาตุจึงแสวงหาความจริงอยู่ร่ำไป ตราบใดที่ ไม่ประจักษ์แจ้งความจริงเต็มหัวใจ ก็ไม่สิ้นสงสัย ไม่สิ้นการแสวงหา ต้องดิ้นรนค้นหาแสวงหาความเป็นจริงอยู่ร่ำไปดังนั้น เราทั้งหลาย แท้จริงก็คือจิตอันเป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์เป็นธาตุตั้งต้นเป็นธาตุต้นกำเนิดเป็นธาตุก่อเกิดสรรพธรรม ทวนกระแสกลับมารู้แจ้งในธรรมธาตุตน เรียกว่ามารู้แจ้งตน จึงพ้นจากวัฏทุกข์มีที่พึ่งที่แท้ ที่พึ่งที่แท้ก็คือ พึ่งตนเองอัต โนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน จิตจะไปพึ่งสิ่งอื่นได้เล่าเพราะจิตเป็นอมตะธาตุ นอกนั้นเป็นธาตุที่เกิดดับทั้งสิ้น จิตจะพึ่งธาตุเกิดดับ ไม่ได้ ไม่ใช่ที่พึ่งที่แท้ไม่ใช่เป็นที่พึ่งที่ประเสริฐจิตต้องทวนกระแสมา กลับคืนสู่ธาตุต้นกำเนิด ก็จะพบความจริงเต็มหัวใจเรียกว่าจิตต้องทวนกระแสกลับมารู้แจ้งจิต จิตต้องพึ่งตนเองจิตพึ่งจิตเอง ชื่อว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน สิ่งอื่นนอกจากจิตอะไรเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ ดังนั้นจิต ต้องทวนกระแสกลับ มา ตื่นรู้อยู่ภายใน อัตตายโตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตน โกยินาโถปโรสยาสิ่งอื่นใดเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ อัตตาหิสุทันเตนะ ก็จิตเมื่อทวนกระแสกลับมาตื่นรู้อยู่ภายในนาตังละปฏิทุลพัง ย่อมได้ที่พึ่งที่ได้โดยยาก นั่นแหละก็เรียกว่าจิตพึ่งจิตเอง จิตต้องพึ่งจิตเอง ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน จะมีสิ่งอื่นใดเล่าจักเป็นที่พึ่งอันประเสริฐได้เล่านอกจากจิตเองจิตต้องพึ่งจิตเองจิตต้องทวนกระแสมา ตื่นรู้ แจ้งจิตเองจึง พบกับที่พึ่งที่แท้ จึงเป็นการเรียนรู้ จบสิ้นการศึกษา และก็หมดสิ้นสงสัยยุติการดิ้นรนค้นหายุติการเวียนว่ายในวัฏทุกข์ ชื่อว่าพ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิดได้อย่างถ่องแท้แน่นอนขอสัจธาตุ แห่งความเป็นพุทธะ ที่รวมเป็นหนึ่งณต้นองค์ความรู้ณแก่นธาตุ แผ่ความจริงแผ่สัจจะ แผ่องค์ความรู้หมดสดหมดจดอย่างยิ่งยวดออกไปให้ไพศาลด้วยการให้ไม่มีขอบเขตไม่มีประมาณต่อสัพพะ ดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ว่าจะอยู่ณมิติใดอนุใดปรมาณูใดถูกพลังกดทับด้วย มนต์ดำคาถาอาคมใดด้วยแรงอาฆาตพยาบาทใดด้วยสัจจะใด ด้วยความไม่รู้ใด จงประจักษ์แจ้งความเป็นจริงเต็มหัวใจ ประจักษ์แจ้ง ในธรรม ทั้งหมดทั้งสิ้นด้วยการรู้แจ้งตนรู้แจ้งธรรมรู้แจ้งจิตก็คือรู้แจ้งตนรู้แจ้งตนก็คือรู้แจ้งธรรม เต็มหัวใจจบสิ้นการศึกษาหมดสิ้นสงสัยพ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิดได้แล้ว จงตั้งสัจจะเป็นจิตพุทธะมาเถิด มาทำหน้าที่ช่วยพระพุทธเจ้าทุกพระองค์พระอาจารย์และพี่น้องอันเป็นสัจจะแห่งพุทธะหนึ่งเดียวกัน มารื้อสัตว์ขนสัตว์ ให้หมดไม่เหลือเป็นการปิดวัฏฏะทุกข์ให้จบสิ้นในยุคนี้ เป็นการทำหน้าที่อนุตอามครั้งสุดท้ายไปด้วยกันทุกดวงจิตดวงวิญญาณด้วยเทอญ